มาเห็นพอดี ผอ.มามอง แม่ ผอ. มามองไปข้างล่างว่าเด็กเลิกเรียนแล้วมีเดินออกมาจากป่าละเมาะไหม ก็มาเจอยายเตี้ยค่ะ ยายเตี้ยข้างโรงเรียนบ้านอยู่นู่นไกลไปอีกสักหน่อย เอากำลังแหย่ไข่มดแดง วันนี้เนี่ยยายเตี้ยไม่ได้เอาที่แหย่ไข่มดแดงมาใช่ไหมคะ โอ้ ก็เลยมาปีนเอาต้นเตี้ยๆ เลยนะคะ แล้วมดแดงกัดนี่เปื่อยหมดเลย ตัวมดแดงกัด ในอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย กระด้ง ถาดนะคะ ถ้าเป็นไม้ไผ่จะเรียกกระด้ง กระเบียน อันนี้เป็นถาด เขาจะเอาแป้งมันใส่ค่ะ เขาจะเอาแป้งมันใส่นะคะ แล้วก็เอารังมันเคาะใส่แป้งเลย แล้วมดแดงก็จะเดินไม่ได้ใช่ไหมยายเตี้ย นะคะ นะคะ โอ้ ไปเหมือนเดิม แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นไข่เป็นอะไรเนี่ย มันก็จะอยู่ในนั้น จะอยู่ในแป้งนะคะ แล้วก็ฝัดออกอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่จะเอาตัวไปกินก็ฝัดออก มันเป็นเทคนิคนะคะ มันเป็นเทคนิคแหย่ไข่มดแดงนะคะ ขอให้ยายเตี้ยได้เยอะๆ นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ได้เยอะๆ นะคะ ไข่มดแดงข้างรั้วโรงเรียน ค่ะ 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 ขอให้ได้เยอะๆ ให้เย็นนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะคะ ค่ะ